สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว Voice News เวลา ยี่สิบสองนาฬิกากับดิฉันร่มเกล้าอำมาตยกุลค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกรัฐมนตรีคณะกรรมการกยอและกยนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานเรื่องการวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและการวางแผนเพื่อการฟื้นฟูและสร้างอนาคตประเทศณห้องประชุมสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชและโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ภัยน้ำท่วมนี่มี มีปัญหาอะไรปัญหาที่ ร่วมกัน ที่จะบอก รวมแล้วก็ยากที่จะพูด แต่ว่า ข้อสำคัญเป็นการ ไหลของน้ำ ให้สามารถ ให้น้ำมันไหล สม่ำเสมอ อย่างที่เห็นมาในปีที่ผ่านมา น้ำลงมาพรวดพราด แล้วก็ ไม่ลง ก็ไม่ไม่ยอมลง ที่มี ปัญหาสำคัญ ก็เรื่องของป่าไม้ เรื่องของต้นไม้ ตลอด ตั้งแต่ ภาคเหนือ มาถึงภาคกลาง แล้วในภาคใต้ก็ มี ปัญหา เป็น แห่งๆ ที่ แสดงให้เห็นมา ในประเทศไทย และในต่างประเทศ เห็นมา เพราะว่า ป่าไม้ถูกทำลาย อันนี้ทำ ป่าไม้นี่ มีหลายชนิด โดยเฉพาะสองชนิด ป่าไม้ที่ ขึ้นเร็วโตเร็ว แล้วทำลายเร็ว แล้วก็มีต้นไม้ที่ขึ้นช้า แล้วถูกทำลาย ก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะ แก้ไข ต้นไม้ที่ โตเร็ว ทำลายเร็ว ก็ทำให้ มี ดินถล่ม ทุกแห่ง จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ทางภาคเหนือ ก็มีมาก แต่ก่อนนี้ไม่มี แต่ก่อนนี้มีภาคใต้ ที่มี เพราะว่า มีต้นไม้ที่โตเร็ว ก็ทำลายเร็ว พังเร็ว แล้วก็มีอันตรายมาก มาเดี๋ยวนี้ ไปถึงภาคเหนือ เกือบทุกแห่ง มี การทำลายทลายของดิน ของ ภูเขา อันนี้ก็อันตรายมาก แก้ไขยาก ก็ต้องหาวิธี ที่จะแก้ไขเรื่องป่าไม้นี้เป็นสำคัญ ที่ลำบากเพราะว่า ความโลภโลภของ คน ต้นไม้ที่ชอบที่จะ ทำลายก็คือต้น ที่มีคุณภาพ ต้นไม้แข็ง ก็หมายความว่าเป็นต้นไม้ที่ ถูกทำลายแล้วก็ขึ้นช้า เราก็จะทำอย่างไร เพราะว่า ความโลภของคน ความโลภของ โดยเฉพาะ เรา ตำหนิ ข้าราชการที่ ที่โลภแล้วก็ อยากได้เงิน แต่อันนี้ใส่ลำบาก ต้นไม้ที่ ที่ช่วย ในเรื่องของ น้ำท่วมนี่ ก็จะขึ้นช้า ปลูกยาก แต่หลักการที่จะต้องทำ ก็คือ จะต้องปลูกต้นไม้ ขึ้นเร็ว ผสมกับ ต้นไม้ที่ขึ้นช้า แล้วก็ ช่วยในการป้องกันน้ำท่วม ก็ต้อง ปลูกต้นไม้ที่ ที่เรียกว่าน้ำ ไม้แข็ง แล้วขึ้นช้า แต่ว่าเมื่อขึ้นช้า ก็ป้องกันยากที่จะ ไม่ถูกทำลาย ถูกทำลาย ปลูกแทนมันยาก แล้วก็ ต้นไม้ที่ไม้แข็ง ย่อมขึ้นช้า อันนี้ก็จะต้องหาวิธีที่จะ ป้องกันมิให้ มีการทำลาย แล้วก็ ให้มีการ ลงโทษหนัก เพื่อที่จะไม่ให้ ถูกทำลาย